อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
เรามาดูคนเกิดปีมังกรครับชิกสัว พอเห็นชิกสัวแล้วผมคิดเลยเอ้ยเสียทรัพย์ใช่ครับเหมือนมีนักเลงมาขู่มีคนที่มีอำนาจอิทธิพลมืด เจอยิ่งกว่ากำนันนกเป็นกำนันไก่เลย <laughs> วุ่นวายสักหน่อยครับเจอเพียงใช้อย่าไปแย่งของรักของใครเป็นอันขาดเพราะเพียงใช้คือความสวย ไปแย่งแฟนเขานะคุณโดน น่ากลัวมากครับ เดือนนี้ มังกรการงานจะเปลี่ยนพลิกหน้ามือเป็นหลังมือมีความยุ่งยากเกิดขึ้นนะครับให้ระวังการเสียเงิน จากคนกันเองเข้ามาพี่ๆไม่เป็นไร ผมแนะนำผมรับประกันได้คนนี้ช่วยได้เชื่อได้นี่แหละครับคุณจะเสียเงินเพราะคนอย่างนี้มังกร เรามาดูจัวครับ คนเกิดปีงูคือปีมะเส็งเจอเจี้ยอิง หันเจี้ยอิงนี้จะดีสำหรับนักเรียนนักศึกษานักวิชาการที่กำลังจะไปสอบคุณจะแม่นกฎเกณฑ์จะเก่งมากเหมือนเดินไหนกับแม่อะไรไม่เข้าใจแม่อันนี้ว่ายังไงแม่ก็จะอธิบายนี่คือตัวเจียอิงมาเจอชิกสัวครับ อ่าชิกสัวเจอเจียอิง มีแม่แบบนักเลง คุณคิดดูจะไงคุณจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง ทำการค้าอะไรเงินจะเข้าออกนะครับ ทำงานด้านวิชาการโดดเด่นสอบแข่งขันจะชนะ ความรักราบรื่นสมหวัง เรามาต่อครับคนเกิดปีม้า ชงฮะ เดือนนี้ม้ากับหนูชงกันนะครับ มาดูเพียงอิงตั้งไปเลยครับเพียงอิงในเดือนชงแสดงว่าคุณจะทะเลาะกับเจ้านายเจ้านายจะไม่มีเหตุผลกับคุณ อะไรที่เจ้านายอารมณ์ไม่ดีอย่าเข้าไปใกล้ เราต้องรู้ไหมฮะดวงก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเรารู้ก่อนเราก็จะไม่เกิดแปลว่าสามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบคุณเข้าใจมันคุณเอาชนะมันได้นะครับตัวเจี๊ยกัวคือบทบาทข้าราชการ โดยเฉพาะเดือนชง ส่งผลถึงทำงานระบบราชการมีปัญหาเจ้านายคาดโทษนะครับ วางแผนการวางแผนที่จะครอบครองอะไรบางอย่างผ่อนเบาลงสักนิดนะครับ บางท่านเกิดความขี้เกียจจนเจ้านายเรียกไปด่าบ่อยๆ <laughs> นี่คือม้าครับเรามาต่อคนเกิดปีแพะครับ แพะกับหนูเฮงกัน วุ่นวาย เฮงคือกระทบกระทั่งเรื่องนิดเรื่องหน่อยเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทโดยเฉพาะคุณไปใกล้เพื่อนบ้านคนที่อยู่ใกล้กันนะไอ้เขาแม่งมาจอดรถหน้าบ้านอยู่บ่อยๆแล้วเวลาเราจะออกต้องไปเรียกมาคุณจะเกิดอารมณ์ที่อดทนไม่ได้ตรงนี้ให้ระวังตัวเฮงเจี๊ยกลัวเจี๊ยใช้คุณเดินไปแจ้งความเลยครับ คนที่เคยดีกันเนี่ยกลายเป็นอย่างนี้ต้องระมัดระวังอย่างนี้ครับ แต่ถ้าคุณคุมอย่างนี้ได้ คุณกำลังจะกลายเป็นคนมีชื่อเสียง การลงทุนดีมีเครดิตมากนะครับผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ นั่นคือแพะแต่คุมเรื่องใกล้ๆอย่างหงุดหงิดและโมโหนะฮะ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ